โอ้โหดังจริง
วัดลงโพ
เฮ้ยเขาจำแดนได้ด้วย
เฮยอมเพสิวเหล่า
ดังจริง
สีเอ
ทำไมฮะเจ๊
เดี๋ยวนะคะ
โอ้นี่รู้จักด้วย
สวัสดีค่ะ
เออ แต่
ถามนักดนตรีคำเดียว
ถามว่า
กระเทยพ่อมึงร้องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหรอคะ
ไม่รู้เห็นเขาเมื่อกี้น้องมันโปรโมทบอกมาจากเมืองจีนไงก็เลยไม่รู้เล่นเพลงอะไร
จ้า จ้า
โอ้ยเขารู้จักด้วยอ่ะ
อะไรนะจ๊ะ กี่คนแล้วเจ๊บอกไม่ได้หรอก
อ่าฮะ
เจ๊พูดได้แค่ว่า
ว่า
ณช่วงเวลานี้
อ่าฮะ
สวยๆไม่ได้แดก
อ่า
แปลกๆอย่างกูเอาไปแดกเรียบ จ๋า
โอ้โห
เสียเซนี
โอ้ไปด่าลูกค้าทำไม
ขอบคุณไม่ได้ด่ากูหมายถึงว่าขอบคุณค่ะเสียเซน
เอาไว้ อ๋อเห็นีเสียเสียนึกว่าด่าเขา
ขอบคุณอาซอด้วย
ครับผม
ขออะไรอย่างได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
กูขอแมสออกได้ไหมกูพูดลำบากมากเลยตอนนี้
<laughs> เชิญครับเชิญครับ
บอกตามตรงนะ
ว่า
ตั้งแต่กู cover มาเนี่ย
อ่าฮะ
อีตัวเนี้ยเหมือนสุดเลยเชื่อไหม้
โอ
ไม่ต้องทำอะไรมากเลย
อ่าฮะ
กูแค่ใส่วิกกระทาหน้าขาวแม่งเหมือนชิบหายเลยเมื่อกี้บอก
สวัสดีเจ๊หงด้วยครับผม
เหมือนไหมคะ
อ่าฮะ
สวยไหมคะ
อืม
ไม่สวยเหรอ อย่าดูถูกเจ๊นะ
อืม
เห็นแบบนี้เนี่ย
อ่า
วันนี้เจ๊นัดผู้มา2 ห่อนะบอกให้
เฮ้ย เจ๊ซื้อเด็กมาด้วยเหรอ
กูจะโกหกทำไม
จริงเหรอ
จริงสิ
มีให้มาดูไหมมีมาดูไหม เดี๋ยวเขามาทำงานยังซื้อเด็กมาด้วยเหรอ
หนู จ๋า หน้าเท่าขาวกว่านี้
น่าจะเก่ากว่านี้
อีดอกแค่นี้แป้งจะหมดกระป๋องอยู่แล้วนะ ถ้าขาวกว่านี้ใช้แป้งไม่ได้กูต้องใช้สีทาบ้านแล้วล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเรียกผู้มาให้ดู
เฮ้ยเจ๊นัดเด็กมาด้วย
ขอร้องอย่าอิจฉาเจ๊นะ
ห้ามอิจฉาด้วย
หนู มายังโลก
โถ
โอ้ มีกล้วยมาด้วย
เจ๊หงครับ
จ๋า
มีกล้วยมาฝากครับผม
อะไรนะ
กล้วย
เอากล้วยมาฝากเจ๊
ครับผม
ถามคำเดียวนะ
ทำไมฮะ
มึงเห็นกูเป็นกระเทยหรือลิงชิมแปนซีเนี่ยไอ้เหี้ย เอากล้วยมา
ฮะ
โอ้ยตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจ๊บอกเลยนะตัวนี้ไม่ผ่าน
ทำไมฮะ
อ๋อ
ดูสิขนาดเอากล้วยมากูรู้เลยมันขนาดไหนเนี่ย
เอ้ย โอ้
ไหนๆเอามาให้แล้ว
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเจ๊เช็คของหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเจ๊
บอกได้คำเดียวเลย
ว่า
ว่า
พอๆกับกล้วยที่มึงถือมาเนี่ย
เฮ้ย
ไหนๆเอามาแล้ว
ครับผม
อ่าฮะ
อย่าขัดน้ำใจ
อ่า
บอกให้เจ๊หน่อยลูก
อ๋อเจ๊อยากกินกล้วย
อ่าได้
กล้วยนี่แหละดีวิตามินเยอะ
อ่าฮะ
โอ้
เฮ้ยมึงล้วงอะไรอ่ะ
มันปอกยากเลย โอ้โหกล้วยเล็กด้วย
กล้วยไข่
โอ้ยทำดีๆจะกินก็กินอย่าเผยอปาก
ไอ้
อีบ้าสุภาพสตรีใครเขากินกล้วยกันทั้งคำเลยยะ
แล้วเขากินกันยังไง
เอากินยังไง
มันต้องมีจริตจักร้านกันบ้าง
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
โอ้กูเกลียดริมฝีปากมาก
อ่า อ่า
อะไรนะ น้อยไปเหรอ
น้อยไป
น้อยไปด้วย
ไอ้โอ้ถ้างี้ลักษณะกล้วยจะเล็กไป
หนู
เออ
เจ๊บอกคำเดียวนะ
ว่าไง
ว่า
มิพอปากเจ๊เลยอะ
โอ้ย
โอ้
ไอ้ย
ย
กลืนไปเลย
หลุดไปไอติมเลย
โอ้
ไปขนาดไม่ได้มึงไปรอกูก่อน
ไปกลับบ้านไปไอ้กล้วยเล็ก
ยังเหลืออีกตัว
เอ้ยมีอีกเหรอ
อีกตัวนี้มีกล้วย
จ้างมาสองตัว
เดี๋ยวดูผู้เจ๊อีกตัวหนึ่ง
มีอีกหนึ่งตัว
ไอ้หนุ่ม
อ่ะฮะ
มาแล้วครับเจ๊
อันนี้เอาอะไรมาฝากวะเนี่ย
มีของมาฝากครับเจ๊
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อ่าฮะ
ไอ้ตัวนู้นว่าเฮียแล้วนะ
ครับ
อ่า
เอากล้วยน้ำว้ามาฝากเจ๊
ครับเจ๊
อ่า
มึงหนักกว่า
เอาอะไรมา
กระเทยพ่อเคี้ยวไปกระท่อมเลยนะ
เอ้ย
มันจะได้สู้ไงเจ๊
เนี่ยและโต๊ะเนี้ยกรีดเนี่ยกูว่ากลางวันเคี้ยวแบบกระท่อมแน่
หนู สนใจจะเจียดจากเจ๊ไปซะหน่อยไหมล่ะลูก
เฮ้ย ไม่ต้องแบ่ง
ครับเจ๊
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ให้เจ๊เหรอ
ให้เจ๊ครับผม
อ๋อให้มาแล้วมีของให้
เจ๊ดูหน่อย
มันจะได้ช้าๆหน่อย
แต่
เออเจ๊
อะไรอ่ะ
เจ๊ดูซิ
โอ้ ไอ้นี่น่าจะไม่ธรรมดาเอ้ย มีเปิดดูด้วย
เอาไป2 บาทลูก
เอ้าทำไมให้น้อยจังอะเจ๊
มึงไปซื้อมิดโกนโกนออกซะบ้างก็ได้ลูก
เฮ้ย นี่น้องโต๊ะหน้าไม่เชื่อขอเช็คของหน่อย
เฮ้ย
หนูสนใจเช็คของแทนเจ๊หน่อยไหมคะ
เอาแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ ฮะ
บ้ามันเปิดไม่ได้
อะไรนะ อันนี้ได้ภาษาอังกฤษหรือเปล่า เขาถามว่ามึงพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พูดว่าอะไรอ่ะเฮียเฮ้ยเจ๊
อยากมีผัวฝรั่งง่ายนิดเดียวเจ๊จะสอน
ยังไงฮะเจ๊ฮะมา
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดไม่ต้องเยอะหรอก
สอนสาวๆแถวนี้นะครับเจ๊
ครับ
พูดแค่4 คำมึงได้ผัวฝรั่งเลย
พูดว่า
พูดไปเล่นไป
คำแรก Oh yes
เฮ้ย
นะ
โอเย่นมีผัวได้เลย
เอ้ยใช่ดิแปลว่าคุณเนี่ยใช่เลย
อ๋อมี
โอ้โห
คำที่สอง
คำที่สองว่าไงฮะ
สอง
Oh good
เอ้ย อะไร
สุดยอด
คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะ
อ๋อพูดสองคำแล้วคำที่สาม
คำที่สาม
อ่าฮะ
ครับ
Oh quickly
เฮ้ย
โอ้อันนี้ลึกแล้ว
แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนรวดเร็วกระฉับกระเฉง
อ๋อ
ส่วนคำสุดท้ายจะได้ไม่ได้อยู่ที่คำนี้ต้องเน้นๆและสเตตต้องชัดเจน
ครับเจ๊
ต้องเน้นเลยนะ
เน้นเลย
มันคำว่าอะไรครับเจ๊
เน้นเลย
Oh thank you
ไว้ แล้วทำไมต้องทำลิ้นอย่างนั้นเนี่ย
ไอ้คำไม่เท่าไหร่กูเกลียดลิ้น
Okay. กูเรียนมา
โอเค
จริงเหรอแล้วสี่คำนี้พูดปุ๊บได้ผัวฝรั่งเลยเหรอ
ยิ่งพูดเร็วยิ่งมีผัวง่ายอะบอกเลย
มันต้องพูดติดกันไหม
ติดกันนี่
พูดติดกันเร็วๆแล้วได้ผัวเลย
อ่ะ
ลองดูให้หน่อยดิ
เอาลองหน่อย
Oh yes, good, quickly. Oh, thank you.
ว้า
Oh yeah, good.
โอ้ ตายแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนเคยดูในเว็บ
ขอเพลง
ครับ
เป็นชู้ไม่รู้ตัว
โอ้โห
อ๋อเออใช่เหรอ
อะไรนะ จริงเหรอ
ฮะ
ชอบไหมตัวเนี้ย
อ่าฮะ
โอ้ยังไม่ครับ
เมน ส่งเคราะห์ลูกสาวเจ๊หน่อย ฮะ ขอเสียงคางหน่อย
เอ้ย
ขอเสียงค้างด้วย
เอาเว้ยได้100 เว้ยแม่น
โต๊ะหน้าเขาบอกว่า
ค้างเอ้ย
ถ้าหนูร้องเสียงคางเนี่ยหนูรับรางวัลไปเลย
ตายแล้ว
ค้างเฉยๆได้ตังค์เว้ยเฮ้ย
ตายเลย
เออ
ปกติไม่ค่อยค้างเองเลย
ไม่ค่อยคางเอง
ทำแต่คนอื่นเขาค้าง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเจ๊เนี่ย
ครับ
มีตัวช่วย
ครับครับเจ๊
อ่าฮะ
หนูยืนยกมือขึ้น
โอเค
อ่า
หันหน้าไปทางโน้น
ไปทางโน้น
อ่า
เดี๋ยวเจ๊มีตัวช่วยให้
โอเค
อ่า
เพื่อหนูจะมีอารมณ์ในการคลางมากขึ้น
มา
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
มาเลย
Oh no! Oh my god!
โอ้ยตายแล้ว
Oh my god! Oh yeah!
เอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้ช่วยเลยเจ๊ คนลุก
อะไรนะ
ค้างหน่อย
จะฟังเสียงคาง
จะฟัง โอ้ยจะเอาจริงเลยนะ
เอาอีดอกตกลงกูไม่มีค่าแล้วเหรอตอนเนี้ย
มันต้องค้างไงอะ
แล้วแต่เร็วเขาควักแบงค์ร้อยรอแล้ว
โอ้ยค้างเราได้ตังค์ด้วยเหรอ
เออ มึงไอ้แม่น
เมื่ออะไร
มึงรีบคางเหอะ
ทำไมอ่ะ
กูบอกคำเดียวเลยนะ
ว่า
ว่า
ตอนนี้กูเริ่มสงสารลูกกับเมียที่บ้านกูแล้วตอนนี้
นิดเดียวพอนะเจ๊
นิดเดียว
นิดเดียว เดี๋ยวไปเป็นจินตนาการก่อน โอ้ย
ฮะ เดี๋ยว
โอ้ย ฮะ
เฮ้ย
อันนี้มึงเสียวหรือมึงแดกเผ็ดเนี่ย
เฮ้ย คนเราจินตนาการไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันนะ
โอ้โถ ใครมันจะค้างเหมือนกันหรอ
เอาเสียงเจ๊เวลาเจ๊คางไหม
เฮ้ยเจ๊ทำได้ด้วยเหรอ
โอ้ยไอ้นี่คางเบสิก
มีคางหนักกว่านั้นอีกเหรอ
ต้องค้างไงอ่ะ
มีคางเขาเรียกระดับพรีเมียม
เฮ้ยคางระดับพรีเมียมเป็นไงครับเจ๊
เอาซะหน่อย โอ้โห
โอ้ย
โอ้ โหนี่
อันนั้นอะไรเข้าไปใน
ไว้
คางก่อน
ตัวอย่างก็มี
ตัวอย่าง
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว เฮ้ย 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 พอยัง
เดี๋ยวนะ
ไอ้นี่พรีเมียมหรือโรคจิต
ครับ
อันนี้มึงมีอะไรกับชะนีแล้วมึงมีสงครามกับเขมรเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเขาชอบเห็นไหม
อ๋อชอบเหรอ
ชอบแบบนี้